วิธีแบบ หาของได้มาเยอะๆหรูๆหราๆเก๋ๆไก๋ๆนะคะ ในโทรศัพท์เลย ตอนนี้เราเล่น รุ่น สิบเอ็ด จุด สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็มาสอนกันเลย ตอนแรกนะคะเราก็จะเห็นแบบ เราก็สร้างเซิร์ฟไปก่อน เราก็จะบอกก่อนว่า เออ คือจะบอกก่อนว่านะคะว่าวิธีการจะทำให้มี NPC ทำยังไงง่ายมากเลยนะคะ ทำได้ทุกทุกอย่างทุกๆคน เราจะวันนี้เราจะถ่ายแค่แป๊บเดียวนะ ตอนนี้ก็จะหนึ่งนาทีแล้วว่ะรีบรีบทำเลย นี่นะคะ เราก็จะมีตัวเนี้ยตัวเนี้ย เราก็คลิกเข้าไปมันจะมีคำว่า seed นะคะ แล้วก็เขียนว่า เก้าเก้าเก้า เก้าสามตัวนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็กดอันนี้เลย โอเค เราก็จะได้เซิร์ฟ NPC มานะคะ แล้วพอเสร็จ เออ เราอยากให้เป็นเซิร์ฟเวอร์อะ แล้วเราก็คลิกตรงเนี้ย ข้างๆเซิร์ฟของเรา แล้วคลิก มันจะมีเป็นรูปดินสอ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ เซิร์ฟเวอร์ แล้วเราก็กด back พอเสร็จมันก็จะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์เลยค่ะ โอเคนะ ก็บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้ามาสอนใหม่นะ